โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมสุ่มทีมมาเล่นในเกม PUBG นะครับแล้วเพื่อนพวกนี้หรือว่าพี่พวกนี้นี่ รู้สึกร่าเริงมากเลยครับจะเป็นยังไงไปติดตามชมเลยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอย่ากด unsub ผมนะครับผมไม่ชอบไปดูเลยครับบ๊ายบายจุ๊บๆ ไปครับไปลุยครับไปลุยเลยครับ ลงไหนดีพี่
Let's go!
ลงไหนดี คอมเมนต์พี่ชายลงไหนโอ้โหเอาสักที่พี่ชาย
ก็ได้
ลงสบลูกุย โดดยังพี่โดดยังโดดยังโดดยัง โดดเลยแล้วกัน
โดนแล้วนะ
แบกด้วยนะ พี่อย่าให้ผมคุยคนเดียวเลย มีตัวไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาใครเอาใครพี่เอาใครเอาใคร มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนไม่มีปืน ไม่เจอใครเลยพี่ชาย เฮ้ยอะไรนะ พี่ชายพูดอะไรอ่ะ
อืม ไม่ได้พูดอะไร
พี่เบอร์3นะแล้ว เอาเก็บกูหมดแล้วเบอร์1เบอร์4ชื่ออะไรครับ คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ โอ้โหรถแรง แถวบ้านพี่รถแรงด้วยนะ
เบอร์ เบอร์สองถ้าจะเหงานะเนี่ย
โหเหงาจัดเลย นิดนึงละกันขอนิดนึง
พูดพูดเยอะแต่ผมพูดไม่เคยเป็น
แน่ๆ พูดไปเลยว่าผมพูดมากอะ
ไม่เป็นไร พูดเลยแหละมันจะสนุก
มันต้องพูด
มันจะมันดี
มันจะมันดี
อืมถ้าเล่นเงียบๆมันก็ไม่มันอะไรเลย
โอเคพี่จัดไป
อืมจัดเลย
ผมกลัวเสียงปืน
อันนี้มาด้วยกันเหรอ
กลัวเสียงปืนด้วยเด้ กลัวเสียงปืนด้วยเด้ ตัวแต่แถวบ้านพี่ชายรถแรงอะ
แบบนั้น
ได้ยินเสียงรถว่อง
โฮเทลนี่ เขายังไม่เทอร์เฟียวอะ
เจ้ารถยังมีเคอร์ฟิวอะพี่
ยังพรุ่งนี้
แถวนู้นมีโควิดปะ
น่าจะมีเยอะมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เมื่อกี้โควิดเดินผ่านบ้านผมเมื่อกี้เนี่ยผมไล่มันไป
เหรอ เหรอ
แม่งมาแวะขอข้าวกินเฉยเลย <laughs> ปั่นประสาท
คุยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง เอาแม่งเลยไปละเอาแม่งเลยไปละ
ไปไป
ลุยลุย ลุย จังหวะนี้ต้องลุยครับ นี่นะครับโอ้โหโอ้โหขออยากย้อนกลับมากเลย
ฝั่งนี้
Marked a location.
นัดเดียวเวนเอ้ย พี่ยิงใครบอทหรือคน
บอทบอท
โอ้โหยิงกัน เลยนาดเลย ยิงไม่เลี้ยง
บอทนี่ก็เก่งเลยนะ
ยิงไม่เลี้ยงเลย
ถ้าบอทนี่โคตรแม่นนะตัวผมจัดการเอง
ยิงไม่เลี้ยงเลย เฮ้ย ทำไมทางนี้กองเยอะจัง
ข้างหลังมีคน คนหรือบอทไม่รู้
เฮ้ย
Marked a location.
โอ้โหเนี่ยบอทเนี่ยบอทโอ้โหเนี่ยบอท พี่จ๋าสโมกมาหาน้องหน่อย
สโมกไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> หลังหินหลังหิน ไม่จะพูดมากโดนยิง
เฮ้ยเฮ้ยจะน็อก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 
ยัง ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ก็ ลุกขึ้นได้ลุกขึ้นได้อยู่ลุกขึ้นได้อยู่
ไม่ได้ ไม่ได้อยู่
จบกันก่อนเลย
มียาหรือเปล่า
มีครับมีนอนก่อนแหละ
อย่าเพิ่งลุกค่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยเพิ่งลุกเมื่อกี้นี้ไอ้เวรเอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อน
เอาพี่
มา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 
แบ่งกันแบ่งกัน
อยู่กับตรงเนี้ยแหละไม่ต้องไปไหนหรอก
ให้มีสโมกปาสโมกมาหน่อยเดี๋ยววิ่งหนี ไม่งั้นวันนี้คงไม่ได้เข้าวง
โอ้โหแล้วอยู่โน่นกันด้วยนะ มันอยู่เนินนั้นน่ะ
Marked a location.
มันเบอร์สามยิงได้หรือเปล่า
มันจะอ้อมมาเปล่าวะพี่
กำลังหาอยู่เลยแต่หาไม่เจอ
มันอยู่ข้างล่างเนินอ่ะข้างหน้า
เล็ง เราต้องเล็งคีย์บอร์ด
ตรงนี้
Marked a location.
ต่ำๆเลยอ่ะ
เราต้องใช้มาตรการนี้
มันไหลมันวิ่งแล้วแหละจบกล่องแล้ว
ยิงคูยิงคูทำการยิงคูมันซะ
กระสุนก็จะหมดแล้วก็อยู่ตรงนี้นะ
โอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม
นั่น
นี่ที่สายก็มีว่ะพี่ ผมว่าต้องทำการตีนหมา
มาเลยมาเลย
เรา
ตีนหมาตีนหมา
เอาวิ่ง
ตีนหมาวัดชอบวัดชอบ ตีนหมาตีนหมา เร็ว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 
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
พยายามอยู่
มีอะไรใส่ให้หมด
มีอะไรแล้วตอนเนี้ย
นี่ไงฟุ้งแฟนนะปาไป
อุ้ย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 
ปาไปฟุ้งแฟนเนี่ย ลองใส่ตามันหน่อย
เห็นละเห็นละ
แล้วคือ ข้างหน้ามีหรือเปล่า
เจอกันครับ ว่ายน้ำแล้วไม่สนแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว
พี่รู้ได้ไงมันไปแล้ว
เราอ้อมเข้าวงไปก็ได้ อ้อมมาก่อน
ถ้ามันนั่งแท็กซี่มาหาผมอะ
ไม่เป็นไร
ก็ตายเอ้า
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเบอร์สี่
เบอร์สี่ไงเงียบเหงาไม่ยอมพูดกับคนอื่นนี่ไงเป็นไงบทลงโทษโธ่
บุกเร็วจังอะเขากำลังกลัวกันอยู่
เนอะ
Marked a location.
อะไรก็ไม่รู้โธ่
<laughs> ใจเย็นๆนะจะช่วยไม่ได้หรอก
ไปได้ไหมไม่ได้หรอ น็อกสองตัวแล้วเหลือตัวเดียว
น็อกน็อก เอ้ย
โอ้ยมันลายตัวมากเลยอ่ะอยู่เนี่ย
มันหลายตัวพี่ชาย
ไปเลย
นั่นไงใคร
เฮ้ยยิงไม่โดนหัวมันเลย
ไหนวะพี่ติ๊กติ๊ก เฮ้ย
น่าจะมันเข้าไก่แล้วแหละ
ไม่ใช่
ดูด้วยนะ
น่าจะไม่ใช่
เฮ้ยเราออมเข้าวงก่อนไหม
ยิงอะไร ไปเข้าวงกับพี่อ้อมซ้ายไปปะ
ไม่มีคนว่ายน้ำมา
ออมสายไป
อ้อมซ้ายได้ไหม
ออมใช่เลยอมฟังได้เลย
เฮ้ยอะไรเว้ย
เฮ้ยไปไหนยิง
เฮ้ยอะไรวะ
ปอดหรือเปล่า
เฮ้ยมาฟังนี่เลย
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
คุยข้างหน้า
เฮ้ยข้างหน้าเราไปดิไล่เย่ข้างหน้าก่อน
วิ่งวิ่ง
<laughs> ข้างหน้าผมอ่ะ
เฮ้ยเชี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนหน้าไหนหน้าไหน ผมเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน
เย้
อะไรกันเนี่ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอายังไงเราตัดสินใจยากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอของกัน
มาเลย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 ออมเข้าวงก่อน
เดี๋ยวไม่มีของ
ไม่ได้ละ ตายยังไม่มีอะไรเลย
อุ้ยชื่อข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลัง มันมาข้างหลังมันมาข้างหลัง
มันไวมาเหรอ
Marked a location.
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะเฮ้ย
มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น
โลกมือสั่นนะมือสั่นนะ
Marked a location.
มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นหลังหินหลังหิน
เฮ้ยซ้ายซ้าย
เป็นล่างครับ
เบอร์สามเห็นไหมเบอร์สามเห็นไหม
สวย
ตรงไหนน็อกอะ
น็อกน็อกน็อกตายแตกแตก
ตรงหินน็อกแล้วเหรอ เราไปได้ไหม
ยัง เดี๋ยว มาแล้วมา
เราปาระเบิดมาหรือเปล่าอุ้ย
อุ
ไม่
อย่าทำไม่ได้แล้ว
้ย อุ้ยอุ้ยมือสั่นมือสั่น
ไม่ได้แล้ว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 
เฮ้ย
แตกแตก
แตกเราแตกแล้ว
โอ้ยนิดเดียวมันเจ็บมันเจ็บนิดเดียวมันเจ็บนิดเดียวนิดเดียว อ้าอย่าทิ้งกู นิดเดียวทีมแหละ โอ้ซายิงได้ไปสองตัว
เฮ้ยช่วยยังไงได้อะ
ไหนเดี๋ยวผมดูพี่ดิพี่ระยะทางวิ่งโอ้โหไม่แปลกหรอก
เดี๋ยวก็ตายเหมือนกันนั่นแหละ กระสุนยังไม่มีเลย
ต่อยมัน
แต่ละคน ไกลโคตร
งั้นก็ถึงตั้งคามไว้เลยมันเล่นยังไม่ถูกเลยไม่ถูกขาถูกมือเลย
พี่ต้องเอามาละ มือสั่นนะใจเต้นตึบๆเลยเมื่อกี้เนี้ย
เยอะจัดนะ กิตตี้นะ
แต่งตัวเหมือนกันด้วยชุดชมพู กูอย่างชอบเลย เอามันพี่เราต้องแชมป์8คนสุดท้าย อย่าไปยองมันเข้าใจไหม
วงยังใหญ่อ่ะ
อย่าไปยองมัน รอนะรอนะ สู้ๆนะ
อืม
ถ้านอนแล้วมองไกลมันจะลอยปะ
อะไรนะ
เวลานอนกับพื้นอะถ้ามองไกลๆมันหญ้ามันหญ้าไม่บังปะ
แล้วแต่เครื่องครับ
อืม
พี่เดินดีๆระวังสะดุดยอดหญ้า นี่ไงเอาแม่งดิเอาแม่งดิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราอยู่ไหน ไม่กี่ตัว บอทนะดูทรงนะ
น่าจะไม่ใช่อ่ะ
ตอนนั้นตอนที่น็อกก็ ตอนแรกที่น็อกก็บอกว่าบอทไม่ใช่เหรอ
<laughs> บอทหมดเลยเนี่ยบอทหมดเลย7 คนเนี่ย
อืม
ถ้าบอทเราก็ได้เชมแล้วเลย
เราได้แชมป์เลย
สุดยอดเลย บนหลังต้นไม้นู้นต้นไม้ข้างนู้นข้างหลังนู้น
ลิงหรือเปล่าพี่ลิงหรือเปล่า
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
คนหรือลิง
ลิงหรือเปล่า ขวา ไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงเนี่ยกลางถนนเนี่ย
ถ้าเรา
อุ้ย
เห็นไหมบอทบอกแล้วแล้วก็
อุ้ยบอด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 
ไอ้ที่บอทตายกูตายก่อนบอทอีกไอ้เวน
บอดบอด
เอามันนะเอามันนะ
แค่ห้าคนเอง
มัน5คน 5คนอย่าไปกลัวสิ
บอดทั้งนั้นแหละ
เออใจเย็นๆใครอยู่ทะเล
กระสุนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครอยู่ทะเลวะเนี่ย
พี่ร้อนเหรอ
ผมอยู่ทะเล
อยู่ทะเลชอบวะ
อยู่กับแฟนละสิ
นะหาที่นอน
อือหือ
เราต้อง
หลบรอเวลาก่อนไหม
ตุ๋ยไว้ตุ๋ยไว้
ตู้กับเขาหรอก
ค่อยๆย่องตุ๋ยไว้ตุ๋ยไว้
จ่ายกระสุนก็ไม่มี เฮ้ยมันมาละเฮ้ย
เสียบนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเค
อุ้ยอุ้ย
บายบายครับบาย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 
มันเข้ารังมาพอดีเลย